ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
เรามาเล่นกีฬากันครับ Night Sport สองพันยี่สิบสี่นอกเหนือจากจัดเพื่อเฉลิมฉลองพระชนมายุครบหก
นับเป็นโอกาสอันดีที่ชาวจุฬาได้มีโอกาสทำความรู้จัก พบปะ
รอบเจ็ดสิบสองพรรษาของในหลวงรัชกาลที่สิบ
และดำเนินกิจกรรมร่วมกัน ส่งเสริม
แล้วยังเป็นการทำให้เกิดความใกล้ชิดกันมากขึ้นของบุคลากรภายในมหาวิทยาลัย
สัมพันธภาพที่ดี นำไปสู่ กีฬาของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นการเสริมสุขภาพทั้งกายและใจสร้างสัมพันธภาพระหว่างหน่วยงานต่างๆ
สุขภาพดีสมองแจ่มใสร่างกายแข็งแรงเป็นประโยชน์ต่องาน
เราใช้กีฬาเป็นสื่อเพื่อสร้างสังคมที่ดีของจุฬาประกอบด้วยอาจารย์เจ้าหน้าที่และนิสิตสามสัดส่วนนี้อยู่ในองค์ประกอบของแต่ละทีม
สรุปให้ดีๆดังนี้ดังนี้ว่ากีฬาสร้างคนคนสร้างงานสร้างความสามัคคีครับสุขใจกะไรยิ่งได้เห็นชายหญิงดูแลตัวเองสุขภาพสำคัญนะแฟนเพลงดูแลตัวเองให้รอดปลอดภัยสุขภาพกายใจมีเงินเท่าไหร่ไม่อาจซื้อคืน สุขใจกะไรยิ่งได้เห็นชายหญิงดู